ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่เล่นสายฟาร์มแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับให้มันได้เงินเยอะๆนะวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมกันอีกทีนึงเนี่ยนะครับผมขออนุญาตฝากร้านเติมเงินก่อนนะเผื่อใครอยากจะเติมเงินเกมออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลย หลังจากจบร้านเติมเงินแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเออเราจะสามารถปั้นตัวฟาร์มยังไงได้บ้างเนี่ยครับให้มันประหยัดที่สุดแล้วก็ฟาร์มเงินได้ไวที่สุดดีครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะทุกคน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับ ต้องฟังทางนี้เลยนะครับ ร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับ ราคาถูกปลอดภัย และเติมง่ายมากๆ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะ ทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับ เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด โอ เอ็น เอส แซด ได้นะครับ ก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อย่างสมมติว่าผมจะเติม ROM Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะ อย่างสมมติว่าผมจะเติม สาม ล้านนะครับ นี่ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะทุกคนนะครับเราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ โอ เอ็น เอส แซด นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับ แล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดซื้อทันทีนะครับทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลย แล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าอาชีพอะไรที่เราจะสามารถนำมาฟาร์มเงินได้ มันคืออาชีพพ่อค้านะครับ เป็นพ่อค้าคลาสสามนะทุกคน สิ่งที่ผมจะแนะนำในพ่อค้าคลาสสามเนี่ยกก็คือ skill status แล้วก็ของสวมใส่นะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ย จากที่ผมเล่นมานะทุกคน ผมเล่นในส่วนของ Bard damage มาใช่ไหม ผมเนี่ยสามารถ switch ของต่างๆเนี่ยมาใส่ให้กับตัวพ่อค้านี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ หรือใครที่เล่นตัว hunter มานะครับ แล้วก็จะสวิตช์ของเนี่ยก็สามารถเล่นพ่อค้าได้เลยเช่นกันนะครับ แต่ว่า ตัวธนูเนี่ยมันจะเป็นสายของโจมตีไวแล้วก็ critical ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสาย damage นะครับสำหรับสายพ่อค้า ซึ่งผมใช้ในการฟาร์มเนี่ยได้เรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยก็ยิงดอกหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ากินโฮงอาหารด้วยอะไรเงี้ยก็จะแรงขึ้นอีก แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ได้กินนะครับ ผมก็มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับ โอเค เรามาเริ่มมาที่ของก่อนแล้วกัน ของเนี่ยผมใส่เหมือนเดิมเลย ก็คือใส่เหมือนตัวที่เป็นอ่า dancer เลยนะครับ ใส่ทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้นการ์ดบางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เนี่ยมันมีคนลากบอสมาอย่างเงี้ยเว้ยทุกคน อืม เรียบร้อย คนลากมาก็ตาย <laughs> เอ่อสิ่งที่ผมใส่เนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีอ่าของทุกอย่างที่เหมือนกับของแดนเซอร์เลยนะครับ ก็จะมีแหวนมิดเทสเกาะ damage อันนี้จะเป็น AGI luck อยู่นะครับ เพราะว่าสายของอ่าพ่อค้าเนี่ยมันยังใช้ luck นะครับ swift ได้ด้วย rune ที่มีนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวนี้เป็น Ignore Def นะครับ ก็คือเจาะเกราะนั่นเอง รองเท้านะครับ ผมใส่เป็น Strength Dex นะ แล้วก็บวก สิบสอง นะครับ อันนี้ในส่วนของประดับเนี่ยผมใส่เป็นแหวน เอส ที อาร์ บวก Dex นะครับ Strength บวก Dex แล้วก็ใส่การ์ดหมีดาวนั่นเองในส่วนของ Fairy Bottom เนี่ยตรงนี้จะเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จริงๆจะเปลี่ยนมาใส่เป็นสร้อยคอตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ยังใช้เป็น Fairy Bottom อยู่เพราะว่าผมเอา Damage In นะครับ ออฟมันมันได้เยอะดี ดาบผมใส่เป็นดาบอันนี้นะครับ ขวานเนี่ย ก็คือถ้าใส่ขวานเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นกว่านี้อีกแหละ แต่ว่าผมใส่อันนี้อ่ามันก็จะตีไอตัว paper ได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนของหัวเนี่ย ผมใส่เป็นไอตัวที่เป็นคาบูโตะนะครับ แล้วก็หน้ากากอันนี้เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ อ่ะ ทีนี้ทุกคนครับ เรามาดู status กันหน่อยแล้วกัน status เนี่ยผม Strength Dex Luck นะครับสามอันนี้ที่ผมอัพตามนี้เลยจะลง luck ให้เป็น เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าเราจะลงอะไรนะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นอ่า skill นะครับ skill เนี่ยผมหลักๆเลยก็คืออัพพวกนี้เนี่ยเป็นสายพ่อค้าแบบเต็มตัวเลยนะครับ ไม่ได้เป็นสาย damage เอาไว้ใช้ฟาร์มอย่างเดียวโดยเฉพาะนะครับ ก็จะอัพประมาณนี้นะครับ ก็มี cast attack อะไรพวกนี้เนี่ยก็อัพเต็มหมดเลย หน้านี้เนี่ยแทบจะอัพเต็มเกือบทุก skill ยกเว้น skill นี้นะครับ mem เนี่ยคือมันแรงก็จริงแต่ว่ามันใช้เงินด้วยไง ผมก็เลยไม่ได้อัพนะครับ แล้วก็มาในคลาสที่สองเนี่ยก็จะเป็นคลาสของอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อัพได้แต่ก็ไม่ได้อัพสำหรับผมนะ เพราะมันเป็นสาย skill ของรถเข็นหมู่นั่นเอง ก็เลยไม่ได้อัพนะครับ ก็มาประมาณนี้ อ่าแล้วลองดูนะ ลองเอาไปอัพตามดูก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญเลยคืออัพ skill นี้ไว้หนึ่งด้วยนะ เพื่อจะเอาฟิลตรงนี้เป็นหินแดงๆนะครับ ซึ่งเอาไปขายได้ มันก็สามารถหาเงินได้เช่นกันสำหรับหินตัวนั้น แล้วก็พอมาเป็น class whitesmith เนี่ยก็อัพตัวนี้ครับ trade ตัวนี้เนี่ยผมจะไว้ใช้ในการขายของนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลับมาบ่อย ไม่ต้องกลับมาที่ Exchange บ่อยที่เมืองอ่ะ สามารถเปิดตรงไหนก็ได้ แล้วก็เพิ่มช่องด้วยนะครับ ส่วน greed เนี่ย อันนี้เนี่ยมันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะได้รับวัตถุดิบเพิ่มจาก monster นะครับที่ไม่ใช่ เอ็ม วี พี และมินิเนี่ย อันนี้เนี่ยเอาไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้เงินมากขึ้น เป็นเหมือนคล้ายๆโบนัสอะแล้วก็ class boost นะครับ ตัวนี้ก็อัพไว้เช่นกัน แล้วก็ในส่วนของ class Mechanic นะครับ ก็คืออัพเป็นตัวนี้นะครับ นี่เลย หุ่นยนต์นะครับเลเวลสิบ แล้วก็เป็น Knuckle Boost นะครับเลเวลเจ็ดแล้ว จริงๆต้องอัพให้เลเวลสิบแหละ จะได้แรง แล้วก็อันนี้นะครับ อีกอันนึง นี่แหละ อันนี้คือที่ผมอัพไว้สำหรับฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะ อนาคตอาจจะอัพอย่างอื่นด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้อัพเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็สายของอ่า master เนี่ยก็ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ นี่ อันนี้คือสำหรับฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะ ส่วน rune นะครับทุกคน rune เนี่ยเราอัพอะไรไปบ้าง นี่เลยครับ rune เลย เลือกตรงนี้เลยครับ rune ผมจะอัพเป็นตัวนี้นะครับ นี่ มันจะเพิ่มในส่วนของ Knuckle Boost นะครับ บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ใช้ Knuckle Boost เนี่ยจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง ห้า วินาทีนะครับ ทับซ้อนกันสูงสุด ห้า ครั้ง นั่นหมายความว่ามันมีทั้งหมด ห้า ตุ่มนะครับ ก็อัพไปเลยทั้งหมด ห้า อันนะ นี่ อันละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับมันแรงขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าอัพอะ rune ต่อมานะครับ จะเป็น rune ที่ชื่อว่า อ่า stun รุนแรงขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าศัตรูติด stun นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเอฟเฟกต์ stun น่ะ มันจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง rune ตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า ขั้นนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ขั้นนี้เนี่ยก็อัพทั้งหมดเลยที่ผมอัพไว้นะครับ และอันต่อมานะครับ rune Class Insert นะครับ อันนี้เนี่ยเมื่อสวมใส่เราจะได้อ่าวิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเอง ผมก็เลยเลือกที่จะอัพมานะครับ จะได้วิ่งไวๆ นี่แล้วก็อันนี้ครับ Luck Switch ตรงนี้ก็อัพด้วยเช่นกันนะปึ๊บ นี่ Luck Switch มันจะดีตรงที่ว่าเวลาเรามี luck เยอะๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น เอ ที เค นะครับ มันก็จะทำให้เรานะครับ ตีได้แรงมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่พอละ ในส่วนของเฟืองมันใช้เยอะมากๆ แต่ว่าไม่พออัพนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องรอไปก่อน และเมื่อเรามี luck แล้วเราก็ต้องมี Dex นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอัพ Dex Switch ด้วยนะทุกคน นี่ครับ ทุกๆหนึ่ง Dex เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ มันจะทำให้ skill เราแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง Dex Switch เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้า อันเช่นกันครับ ก็คือ Dex Switch เป็นอันที่ ห้า แล้วก็ Transform หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถึง สี่ นะทุกคนก็อัพไปให้หมดเลยนะครับ เราจะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นด้วย และส่วนต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ Axe Refining เนี่ยครับหาแป๊บนึงนะ นี่เลยครับ มันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ถามว่าอัพเพื่ออะไรนี่เลยครับ เมื่อสวมใส่ขวานเนี่ยจะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ นะครับ ตุ่มละ ยี่สิบ มีทั้งหมด ห้า อันก็เท่ากับเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย นะทุกคนนะครับ อันนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยตีได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ พอ rune เหลืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ถ้าเป็นแต้มเหลือตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะไปลงในส่วนของพวก เอ ที เค เพิ่มขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไปลงเลือดก็ได้เช่นกัน แต่ในส่วนตัวเนี่ยผมก็จะมาเลือกลง เอ ที เค ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพื่อที่มันจะได้ skill ได้แรงขึ้นตีได้แรงขึ้นนั่นเองครับ มันก็จะปิดมอนได้ไวมากยิ่งขึ้นเช่นกัน อะไรที่มันเป็นพวก strength อะไรพวกนี้นะครับ อัพได้เช่นกันนะครับ แบบนี้ นี่ แล้วก็มาเก็บ เอ ที เค ให้หมดเลย เพราะว่าสำคัญมากๆนะครับ ยิ่ง เอ ที เค เราเยอะเท่าไหร่อ่ะ เราก็จะยิ่งตีได้แรงมากยิ่งขึ้นนะทุกคน สกง skill อะไรอย่างเงี้ยมีผลมากนะครับ ปึ๊บ อืม อ่ะ เห็นไหม ค่อยๆเก็บไปนะ พวก เอ ที เค ต่างๆเนี่ยมีเยอะทุกคน มันต้องใช้เวลาในการปั้นนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งรีมาเป็นพ่อค้า หรือว่าเพิ่งทำตัวละครที่เป็นพ่อค้ามาเนี่ย ก็ลองมาไล่ๆเก็บดูนะครับ เอ ที เค มันมีให้เราแบบเก็บเยอะจริงๆ เนี่ยเพียบเลย มา ปั๊บ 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 อ่ะ โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปนั่งทำอีกทีนึง อันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะ ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่า เออ เราต้องอัพอะไรบ้างนะครับ สำคัญสำคัญก็ ผมได้บอกไปในคลิปนี้หมดแล้วนะ ยังไงก็ลองไปดูนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองไป test damage ให้ดูนะครับว่า เออ มันแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมไปลองกับเปเปอร์เลย คือตรงที่เราต้องไปฟาร์มนะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำมาเพื่อฟาร์มเพียงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เน้นที่จะไป อ่า ลงบอสหรือว่า พี วี พี อะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค มา เรามาเริ่มกัน อ่า Demon Print the Printer อ่ะ โอเค ปึ๊บ อันนี้คือผมใช้ดาบนะครับ ซึ่งไอตัว monster ที่เป็น เปเปอร์เนี่ย มันเป็นธาตุ ghost นะ อ่ะ โอเค แล้วผมจะลองเปลี่ยนจากดาบอันนี้นะครับ ให้มาเป็นขวาน ดูซิว่ามันจะแรงขึ้นจริงไหมนะครับ ทุกคน เอาเป็นขวาน เอ่อ อันนี้ละกัน ถ้าจริงๆอ่ะ ใส่ขวานดูมก็ได้เช่นกันนะ มันเพิ่มได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันบวกว่าตี monster ขนาดเล็กเนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายต่อ monster ธาตุ dark เนี่ย เพิ่มขึ้นมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมจะลองใช้ขวานดูมดูนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมัน damage ต่อ ghost เพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะแรงแบบเห็นๆเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นไงว่าเออ การที่ใส่ดาบตัวนี้เนี่ย มันจะแรงกว่าจริงๆกว่าขวานไหม เดี๋ยวไปลองดูกันนะ ใส่การ์ดวัวเข้าไป ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เห็นไหม เหลือ เจ็ดหมื่น หกหมื่น เอง ทุกคน เห็นปะ คือมันเบาต่างกันกับเมื่อกี้เลยถูกไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนกลับให้ทุกคนได้เห็น damage ที่แท้จริงที่ผมไว้ใช้ในการฟาร์มนะครับ ว่าทำไมผมจึงเลือกใช้ดาบตัวนี้ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่การ์ดแบบนี้เข้าไปเสียบปุ๊บ อ่า โอเค มา แสนเก้าครับ อื้อหือ เห็นไหม damage มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยว่าทุกคน damage พุ่งๆเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมเอา stay ออกแล้วก็เป็น Demon Prince อ่ะ ปรับ สองแสนสาม อันนี้คือตัวละครสำหรับฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ได้เน้นทำอย่างอื่นเลย คือวันๆเนี่ยมาเพื่อเปิดฟาร์มอย่างนี้แหละ วันหนึ่งก็ได้ประมาณ สาม เอ็ม สี่ เอ็ม แล้วแต่ว่าจะโชคช่วยโชคดีขนาดไหนนะ ยังไงก็ลองเอามาฟาร์มกันดูได้นะครับ นี่เห็นไหม คือแบบว่าไม่ได้เน้นแรงแต่ว่าเน้นจบบอลได้แค่นั้นพอครับ ยืนฟาร์มได้เรื่อยๆอ่ะ เพราะยังไงเราก็เปิดออฟไลน์อยู่แล้วถูกปะ เราก็ฟาร์มได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ ถ้าเกิดไม่มีใครเกรียนลากบอสมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยืนได้เรื่อยๆจนกว่า อ่า ค่าความเหนื่อยตรงนี้มันจะหมดนะครับ ปึ๊บ อืม แรง แรงไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่ผมใช้กันหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เลย buff ทั้งหมดที่เราอัพมาเนี่ยผมเอามาใส่หมดเลยนะครับ ก็จะเป็น buff เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ buff เพิ่มขนาดนะ แล้วก็เป็น buff ตัวนี้ อ่า ตะโกน นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม เอ ที อาร์ เป็นเวลา เวลา สามร้อย วินาทีนะครับ เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ แล้วก็มาในส่วนของวิ่ง วิ่งไวนะครับ นี่ตัวนี้ อ่า แล้วก็อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาบบวกตัวนี้ใช่ไหม อันนี้เนี่ย ดาบบวก ดาบบวก อ่า อันนี้ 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 Overtouch นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ เอ ที เค เราเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบห้า วินาที แล้วก็ในส่วนของอันนี้เนี่ยก็จะตีเพิ่มขนาดนะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก ทุกไซส์เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ที่เป็นรถเข็นนะครับ รถเข็นเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ อ่า นี่ Cart Boost นะครับ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา เก้าสิบ วินาที นี่แหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมใช้นะครับ ก็ยิงไปประมาณนี้เลยครับทุกคน เห็นไหม สบายๆ skill ที่ใช้ก็มีแค่นี้เองครับ มี Knuckle Boost แล้วก็หุ่นเท่านี้เลยครับ อันนี้ก็จะใส่ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเพิ่ม Movement Speed เพิ่มขึ้นอีกหกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลักๆแล้วก็คือมาลงสองอันนี้ให้เต็มก่อน เนี่ย อีกสามเลเวลนะครับ ก็จะเต็มแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาให้เต็มเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามัน damage เพิ่มขึ้นมาขนาดไหนนะครับ ด้วยการ อ่า กวาดดันลิฟต์ หนึ่งเวล สองเวล อ่ะ ยังไม่อัพ ยังไม่อัพ อ่ะ สองเวลครับ อีกอันนึง เอาโอเค ปึ๊บ ได้สามแล้วนะ ทีนี้นะครับ ผมก็จะลองมาอัพ skill ดู ว่ามันเต็มปั๊บ เต็มสิบ damage ขึ้นมาเท่าไหร่ เมื่อกี้แสนกว่านะ แสนเก้าถึงสองแสน นิ่งๆหน่อย ขอแบบนิ่งๆ อ่า สองแสนห้าว่ะทุกคน แรงวะ เห็นไหมทุกคนครับเนี่ยแหละวิธีการฟาร์มของผมเลยในแต่ละวันนะครับก็ทำตัวฟาร์ม ถามว่าใช้งบประมาณเยอะไหมสำหรับการทำตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้เยอะอะไรเลยอันนี้เนี่ยก็สามารถเปิดรับได้จากกล่องอาวุธทั่วไปเลยนะครับแล้วก็หาการ์ดวัวมาใส่ซึ่งเราก็มีกันอยู่แล้วถูกไหมการ์ดวัวเราสามารถซื้อได้ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ไม่ได้ใช้ จริงๆเอาจริงๆตรงๆเลยอะใส่ของดันเนี่ยในฝั่งเนี้ยก็ยังได้เช่นกันนะครับแล้วก็ทำอาวุธอันนี้เพราะว่ามันตี ghost แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อ เอ ที อาร์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็บวก เอ ที เค ขึ้นอีกแล้วก็ทุกทุก Defy นะครับมันก็จะบวก damage ต่อ ghost เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้ตีโหดขึ้นแน่นอนนะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะฟาร์มตัว paper เนี่ยที่มันเงินดีๆเนี่ยครับก็ลองไปปั้นตัวดูแล้วกันนะทุกคนแต่ผมคิดว่ายังไงพ่อค้าก็ฟาร์มได้ดีที่สุดเนี่ยเพราะว่ามันได้เงินเยอะมากๆด้วย skill ที่มีเนี่ยที่ที่เรา up up อย่างนี้เออเนี่ยเสียกระทบนะครับช่างเป็นเสียงที่ไพเราะเนี่ยเราจะได้รับ เซนีเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมถึง up มาก็เพราะแบบนี้นี่เองนะทุกคนแล้วก็ในหลายๆอย่างนะครับมันก็เอื้ออำนวยทำให้ตัวพ่อค้าเนี่ยมันฟาร์มง่ายขึ้นรวยมากยิ่งขึ้นนะครับของเนี่ยมันก็มีโอกาส drop มากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะทุกคนเออแล้วก็มีโอกาสตีบวกสำเร็จได้ด้วยนะครับ นี่ดูเลยเลยเนี่ยไอ้ที่ผมอัปเกรดมาเนี่ยคือมันมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เราจะได้รับของมากขึ้นนะครับอย่างพวกขยะเนี่ยบางทีเนี่ยมัน drop มาสี่ชิ้นใช่ไหมเรากดโซ่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะ drop ถึงแปดชิ้นเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าดวงท่านจะขึ้นยังไงนะครับแล้วแต่ว่านะโอเคทุกคนในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่กำลังจะทำตัวฟาร์มไม่มากก็น้อยยังไงก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากเลื่อนลงไปกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเกมที่ผมทำอยู่ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะทำหลากหลายเกมมากยิ่งขึ้นอาจจะไม่ได้ทำ RO M อย่างเดียวนะครับก็คงทำหลายๆเกมวนๆกันไปจะได้ไม่เบื่อกันเนาะโอเคสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะ ไปละ ไปละครับทุกคน